โอเค สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกครั้งในช่องของ Xier Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เป็นบันทึกเก็บไว้หน่อยแล้วกันนะ เผื่อเพื่อนๆที่กำลังทำของอยู่ แล้วก็สงสัยว่า เฮ้ย ไอถุงแดงบวก8เนี่ยมันใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ ประดับอันนี้ถูกไหม แล้วก็ถ้าเราจะเปลี่ยนเนี่ยด้วยเงินส่วนต่างราคาที่มากมายเนี่ย อันเนี้ย190 ถูกไหมโอลีนบวก12เนี่ยมันจะแรงกว่าหรือเปล่านะ ผมว่าใครที่ดูช่องเราอยู่อาจจะมีคนที่แบบไปซื้อตามเนาะหรือว่าเอาไปใช้อะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนตอนไหนดีแล้วงบมันเท่าไหร่เนี่ยอย่างอันเนี้ยถุงแดงมันจะอยู่ที่ 48M เนาะแล้วก็ถ้าเราเปลี่ยนมาอีกทีเนี่ยอย่างของผมก็คือตีติดเป็นไลฟ์ย้อนหลังนะใครที่อยู่ก็ขอบคุณมากตอนนั้นคือตีแล้วก็ลุ้นมาก อันนี้ก็คือต่างกันแทบจะแบบ 150M เลยป่ะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่น่าจะถามกันแล้วถ้าผมไม่มีล่ะครับผมจะใช้อะไรแทนไปก่อนดี อีกชิ้นหนึ่งที่เราจะมารีวิวกันก็คือชิ้นนี้ก็คือสร้อย Academy ธรรมดาเดี๋ยวเราใส่ตั้งแต่สร้อย Academy แล้วก็ไล่ขึ้นไปถุงแดงแล้วก็โอลีนที่มันแรงสุด ทีนี้เนี่ยให้เราดูว่าไอออฟของส่วนประดับอันเนี้ยมันไม่มี M Pen เนาะพอมันไม่มี M Pen เนี่ยส่วนต่าง damage มันอาจจะเยอะนิดนึงเพื่อนๆลองไปบวกลบกันดู ส่วนต่างมันจะต่างกันเนาะแล้วก็ถุงแดงเราจะมี M Pen ถุงแดงมี M Pen โอเคไหมโอลีนก็จะมี M Pen เหมือนกันคิดว่าไม่ต่างกันเยอะสำหรับถุงแดงกับถุงมือ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะไป test กันก็คือเราจะ test ด้วย Ghost นะครับแล้วก็ตั้งค่าของเราเนี่ยจะเป็นทานาแบบ Legend เลยแล้วกันผมไม่แน่ใจนะว่าคนงบน้อยงบกลางเขาจะลงดันไหนกันแต่ว่าผมขอ test เป็นทานา Legend แล้วกันนะเพราะว่า Max Cap แบบมันไปได้สุดมากๆนะสำหรับเรื่องของ Ignore MDef นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่อ่ะอาจจะต้องประมาณด้วยว่าถ้าเราไปยิงมอนธรรมดาไม่มีเจาะเกราะเนี่ยต้องไปหักลบเอาเองไปหักลบเอาเองนะมาเดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มกันที่ ดูกินยาอาหารให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพาไปดู status กันครับโอเคครับและ status ที่เราจะ test กันในวันนี้นะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ใส่ประดับเนาะเห็นไหมว่าค่าต่างๆจะอยู่ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่สร้อย Academy ก่อนสร้อย Academy ก่อนอ๋อลืมเปลี่ยนอันนี้ต้องเป็น Tana Legend ด้วยโอเคครับจากที่ดูเนี่ย damage ปกติจะอยู่ที่223นะครับแล้วก็คีอยู่ที่245 max คีอยู่ที่427นะผมว่าก็ ไม่ได้แย่หรือเปล่าสำหรับ เจ้าตัว Academy ของเรานะครับแม้ว่า MATK จะตกไปยับอยู่นะฮะเดี๋ยวลองดูกัน MATK ตอนนี้จะอยู่ที่ 13,000 เท่านั้นเอง มาเดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันครับว่าถ้าเราไปใส่ถุงแดงคีเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่เนาะผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าไอ้ถุงแดงคีเนี่ย damage มันจะไม่ค่อยนิ่งเนาะเพราะว่ามันคีมันอยู่ที่โอกาสนะพอมันอยู่ที่โอกาสเนี่ยบอกตรงๆว่าคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะวัดได้แค่หยาบๆเนาะมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันอันนี้คือใส่แทนและ MATK ก็จะเปลี่ยนไปจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง damage เดี๋ยวเรามาดูกันแต่น่าจะติดคีเยอะขึ้นนะเดี๋ยวเรามาลองดูกันโอเคครับจากที่ทดสอบดูเนี่ยจะบอกว่า damage ปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 202,000 เนาะแล้วก็ cri จะอยู่ที่ 242 และ max cri สูงสุดที่ทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 24 คือถุงแดง cri เนี่ย damage เฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะเบากว่า Academy บวก12 นะต่างกันแบบหลักหน่วยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเรียกว่าไงดี 2-3% แต่ว่ามันมีโอกาส cri เพิ่มขึ้น ซึ่งในคลิปเนี้ยมันไม่ได้วัดเป็น per เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้วัดเป็น DPS per sec เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถุง cri เนี่ยมันอาจจะดูเบากว่า แต่จริงๆมันติด cri เยอะกว่าเนาะอันนี้อาจจะไม่ได้วัดละเอียดแต่ว่าให้เพื่อนๆดูว่าจริงๆแล้วว่าถ้าเราไม่ได้แคร์มากเรื่อง cri อะไรอย่างเงี้ยโอกาสติดกับโอกาสไม่ติดอะไรเงี้ยผมว่า Academy เนี่ยมันก็ยิงทั่วไปได้ของมันนะอ่ะประมาณนี้สำหรับเจ้าถุงแดง cri เนาะอันนี้ก็เผื่อเพื่อนๆว่าแบบจะทำของอะไรดีงบเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะ ทีนี้สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันที่โอลีนกันอันนี้คือ M Pen 3ด้วยนะ ถ้า M Pen ไม่ 3 เนี่ยมันอาจจะเบากว่า Academy ไปเยอะด้วยนะอันนี้ต้องบอกเพื่อนๆก่อน มาเดี๋ยวเรามาลองชิ้นสุดท้ายชิ้นที่เราภาคภูมิใจ ว่าตีบวกติดสักทีนะ โอเคมา ทีนี้เรามาดู status กันสำหรับส่วนของโอลีนนอกจาก MATK พุ่งขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีค่าอื่นๆตามมานะ เพื่อนๆลองไปอ่านตามดูได้เรามาดู damage กันเลยดีกว่าไม่ต้องคิดเยอะว่ามันเพิ่มไปขนาดไหน โอเคครับ และ damage ที่ทำได้เนี่ย ยิงธรรมดาเม็ดหนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 204,000 245K ประมาณ 245 แล้วก็ cri เนี่ยจะอยู่ที่ 270 max cri จะอยู่ที่ประมาณ 470 ซึ่งมันจะแรงกว่าแบบโห 10%ของ Academy บวก 12 นะ โอเคไหม 10%หมายความว่าเวลาเราทำของสักชิ้นหนึ่งเนี่ย 200M เนี่ยมันจะแรงกว่า Academy 10%เท่านั้น แต่อย่าลืมว่าพอทุกชิ้นมันรวมๆกันเนี่ย 10 10 10 10 10 แม่งก็คือกลายเป็นเยอะไปโดยปริยายนะ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยทำแบบขึ้นมา 5% 10%เนี่ยโดยใช้เงินไม่กี่ M เนี่ยถือว่าคุ้มนะ เพราะว่าชิ้นนี้มันใช้เกือบ 200M เลยนะทุกคน ก็ลองไปประมาณดูแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะชี้ให้เห็นแหละถึงลำดับของของเนาะบางทีเราอาจจะแบบเฮ้ยเราไปทำถุงแดงบวก 8 ก่อนไหมบวก 10 ก่อนไหมอะไรเงี้ยอาจจะไม่ได้ test ให้ดูเรื่องโอกาสติด cri ของถุงแดงนะยังไงก็ตามก็ถือว่าเป็นประมาณการคร่าวๆแล้วกันนะเพื่อนๆเพราะว่าถุงแดงเนี่ยยังไงอะถ้า test เป็น per sec อะมันอาจจะแรงกว่า Academy ไม่เยอะหรอกแต่ว่ามันอยู่ที่โอกาสนะมันจะติดหรือไม่ติด cri เท่านั้นเองโอเคโอลีนเนี่ยมันมีข้อดีหลายอย่างนะคือมันมีความเชื่อหลายอย่างแล้วกันนะตอนนี้มันจะมีฮิตๆก็คือดูลาฮานมีโอลีนมี Pocket Watch แต่ว่าที่ผมทำโอลีนเนี่ยเพราะผมตีติดไม่มีอะไรมากกว่านั้นจะขิงไปมากกว่านี้แล้ว ก็คือมันได้โอลีนมาแทน Pocket Watch นะ เพราะว่าถ้า Pocket Watch เนี่ยถ้าจะไปเล่นมันต้องเล่นไปถึงบวก 15 กันเลยนะ มันถึงจะแรงแล้วก็ข้อดีคือถ้าเราใส่โอลีนเนี่ยปุ๊บเนี่ย MATK มันจะ boost มาก คือถ้าเราทำของทำอะไรไปเรื่อยๆ MATK มันก็จะสเกลขึ้นไปเนาะ ข้อดีของโอลีนเนี่ยมันจะไม่ล็อกในส่วนของหน้าเนาะ เพราะว่า Pocket Watch อ่ะมันจะล็อกในส่วนของหน้า ซึ่งเรามี Monocle เนาะ วันหนึ่งเราก็อาจจะเปลี่ยนก็ได้ หรือว่าคนที่ใส่ Pocket Watch ก็อาจจะต้องโฟกัสที่ Monocle พอสมควรนะ ประมาณนี้ประมาณนี้ผมคิดว่าแนวคิดอะมันต่างกันเนาะ เพื่อนๆลองไปตกผลึกแล้วก็ลองไปทำการบ้านดู ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เนาะก็เทียบประดับที่ สำหรับมือใหม่งบน้อยงบกลางไปจนถึงงบมากแล้วกันนะ แล้วก็แนวทางนิดๆหน่อยๆยังไงก็ฝากติดตามช่องของ Xier Channel ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในไลฟ์นะครับ ใครที่มีอะไรก็พิมพ์ถามมาได้หรือว่าอยากให้ test อะไรแล้วอยากรู้อะไรก็พิมพ์มาแล้วกันนะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าๆนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ